สสวัสดีครับผม facekun แล้วก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map จี อาร์ จี หรือว่า Generic Roleplay เกาะ M ใช่ฮะมันเป็น ทุกคนอาจจะคิดว่ามันก็เป็น map roleplay อะไรปกติใช่ไหมครับ แต่มันเป็น map roleplay ที่ผมคิดว่า ผมชอบที่สุดแล้วแหละ พอเราเข้าเกมเราก็จะมาอยู่หน้าล็อบบี้แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีบทอาชีพให้เลือกหลายอาชีพหมอ แล้วก็อันนี้จะเป็นภารโรงก็คือทำความสะอาด ข้อดีคือทำความสะอาดเกาะได้ จะไม่ถูกบาร์บาเรียนโจมตี อ่า อันต่อไปจะเป็นหมอนะครับ ก็คือ รักษาผู้คน อืม ผม ผมว่าเป็นภารโรงน่าจะง่ายกว่า สองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับก็คือว่าเราเนี่ยจะอยู่ในเมืองแล้วก็ แล้วก็คือว่าจะมีเป็นผู้นำอยู่หนึ่งคน ก็คือว่าเขาจะสามารถสร้างสร้างอะไรก็ได้ อันนี้คือศพนะครับ ผมก็ต้องเอาไปทิ้งเพราะว่าผมเป็นภารโรง นี้ ไอ้ปุ่มสีแดงๆเนี่ยก็คือว่าผู้นำเนี่ยจะสามารถจะสามารถสร้างสิ่งนี้ได้ครับ โลของผมก็คือกำจัดก็คือว่าทำความสะอาดศพนะครับ ก็จะมีหลายอาชีพครับ leader คือผู้นำก็คือสามารถ ปรับค่าอาหาร ปรับปรับภาษี แล้วก็สามารถสร้างได้ครับ ส่วนต่อไปกาดสีเขียว สมมุติว่าจะมีคนมากบฏผู้นำครับ ก็คือว่าเขาก็สามารถที่จะเอิ่ม สามารถที่จะทำให้คนนั้นติดคุกได้ครับ อันนี้คือบาบาเรียนบุกนะครับ คนป่ามาบุกเออเดี๋ยวผมขอเก็บศพก่อน ก็คือว่าคนป่ามาบุกแล้วก็เราก็ต้อง เราก็ต้องกำจัดคนป่าให้ได้ครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมาขโมยอาหารของเรา แล้วถ้าเราไม่มีอาหารเราก็จะตาย นี่ก็คือว่าคนที่จะรับสมัครคนเข้าหมู่บ้านครับ สมมุติว่าเราเป็นคนธรรมดา เราก็ต้องมานั่งตรงตรงอีกฝั่งหนึ่งครับ เราก็จะไอ้นี้ได้ เราก็จะเข้าบ้านได้ Jester ตัวตลก อืม คืออะไร ผมไม่รู้ ผมก็ต้องเก็บศพไป ผม ผมไม่สามารถซื้อดาบได้เพราะมันให้แค่การ์ดซื้อดาบได้นะครับ อืม ขึ้นอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหมอนะครับ ก็จะมีรักษามือ รักษา เอิ่ม รักษาค่า เอช พี ก็คือว่าฮิวนั่นแหละ แล้วก็มีวีลแชร์ด้วย อืม อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ก็แค่ ก็แค่ป้อมปราการ มีบ้านด้วย อืม ผม ผมซื้อ hammer ดีกว่า ค้อน ผมเอา ค้อน basic ดีกว่า เพราะว่ามันราคาฟรี โอเคครับ ก็เอา เอาเคียวฟรีต่อเลย ดูเหมือนว่าไม่มีคนขายแอค เดี๋ยวผมขายให้เองครับ เออ ซื้อหน่อย ซื้อหน่อย เหมือนว่า ผมไป ผมไปซ่อมประตูดีกว่า ตอนนี้ประตูพังแล้ว เดี๋ยวคนป่ามันจะมาบุกได้ครับ แล้วมันก็จะเอาอาหารเราได้ โอเคครับ เราก็ต้องแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อืม ก็ไม่ค่อยมีศพครับ ใช่ ตกงาน ผมก็จะเก็บศพจากข้างนอกก็ได้ อืม นี่คือมือของใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วเราก็จะเอามาทิ้ง สองบาท สองบาทเนี่ยเนาะ นี่ครับ ผมซื้อบ้านดีกว่า สามารถล็อกประตูได้ อัปเกรดเป็นเลเวลสองต้องใช้เงินแปดสิบบาท ไม่พอ ก็เราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ได้ ตอนนี้ได้มี leader คนใหม่แล้วนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าเขาจะทำงานดีหรือเปล่า Barbarian ผมต้องช่วยตี Barbarian ด้วย โอเคไปแล้ว Barbarian ไปแล้ว มีลูกระเบิดด้วย โอ้ มันทำให้ประตูพังอีกแล้ว ผมขาดเงินอีกหนึ่งบาท ผมก็จะอัปเกรดบ้านได้แล้ว คือตอนอัดคือผมไม่เห็นนะคะว่าศพมันอยู่หน้าบ้าน ในที่สุดก็มีคนขายขวานสักที โอเค ผม เดี๋ยวนะผมซื้อผ้าผมก็เลยไม่ได้ขวาน แต่ผมไปขายอาหารให้เขา นี่ครับ ก็คือว่า คือมันจะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ซึ่งเราก็ต้องช่วยกันนะครับ ดูเหมือนว่าไม่มีคนไอ้นี่แล้ว ผมก็ไปเลยดีกว่า เหมือนว่าตอนนี้จะเกิดเรื่องครับ ตอนนี้ลี leader เขาปรับภาษีตอนนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเราต้องจ่ายเขา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เราต้องเขียนในแชทว่า R I O T Riot เหมือนเป็นการประท้วงครับ อันนี้เป็นศพผู้นำ ก็ผมก็จะทิ้ง ได้หกบาท อืม นี่มีศพเยอะเลย ก็นะก็ได้เงินเยอะเลย อ๋อ เหมือนว่าผู้นำเขาจะ เขาจะ เขาจะอึมให้เป็นฝน ฝนที่ตกออกมาเป็นเงินครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บ ทำไมผมเอาคนนี้ไม่ได้นะ งั้นผมขอเก็บเงินก่อนละกัน ชึบ นี่ผม โอเค ผมได้แล้ว เราก็ต้องเก็บเงินไปครับ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอเค แล้วก็ได้มาหกบาท แล้วก็เก็บเงินจากตรงนี้ก็ดีแหละ แต่ว่านี่ไง โอ้ทำไมรู้สึกว่ามีคนตุยเยอะจังเนี่ย แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเอามาเก็บไว้ตรงนี้ เราก็จะได้เงิน เหมือนว่ากำแพงจะพังนะครับ เราต้องไปซ่อมกำแพง เราต้องช่วยกันซ่อม เดี๋ยวบาบาเลียนจะมาทำพัง แล้วก็เราจะไม่มีข้าวกินนะ เพราะเดี๋ยวมันจะขโมยข้าวเราไป โห พูดปุ๊บบาบาเลียนระเบิดปั๊บเลยอะอืม เดี๋ยวผมขอวีลแชร์ก่อนแล้วกัน โอ้โห เลือดลด ตอนนี้คือเลือดผมแบบใกล้เหลือ เหลือใกล้จะหมดแล้วล่ะ ต้องผมผมวีลแชร์ประตูพังอีกแล้วครับ ต้องซ่อม โอ้โห บาบาเลียน ทำอยู่ดีๆผมก็ขึ้นว่า wanted เฉยเลยอะ อ้าว ผมติดคุก อาจจะเป็นเพราะผมไปตีบาบาเลียนก็ได้ แต่ว่าไม่รู้แหละ แต่ว่าติดประมาณสามร้อยวิก็คือห้านาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค เขาได้ปรับให้ภาษีศูนย์ แล้วก็ค่าแรงศูนย์ เออ ภาษีศูนย์อะยังพอได้แต่ค่าแรงอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ ผมรู้ไปผมไม่ตีดีกว่า เพราะว่ายังไงผมก็ไม่โดนบาบาเลียนฆ่าอยู่แล้ว อืม
It's raining tacos
ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ ว้าว ก็ ก็คลิปนี้ก็ต้องจบไปตรงนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละ บ๊ายบาย ไปละ ไปแล้ว
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos.